สวัสดีค่ะ อุดมทรัพย์ไร่นาสวนผสมนะคะ หลังจากที่ห่างหายกันไปพักหนึ่ง ยากนำเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่ แล้วช่วงนี้สารคามฝนตกดีคักจ้า น้ำก็ทยอยขึ้นสูงขึ้นสูง ก็ท่วมนาไปหลายๆ จุดนะคะ มื้อนี้ก็ได้ลงมาเบิ่งสวนบักสีดาเฮา ฝั่งนี้ก็สิเป็นไส้ขาวนะคะ เดี๋ยวให้เบิ่งเนาะ ฝั่งนี้เป็นไส้ขาว สายพันธุ์สุ่ยมี่ค่ะ ไส้ขาวสายพันธุ์สุ่ยมี่ อันนี้ห่อไป น่าสิได้ประมาณ 2 อาทิตย์ค่ะ อันนี้ก็เป็นหลังจากที่เฮาตัดแต่งได้ 2 อาทิตย์ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่า หลังจากเฮาตัดแต่งกิ่งแล้ว เขามีหน่วยออกมา หรือว่าแตกยอดออกมานะคะ นี่บ่ เดี๋ยวจะพาเบิ่งเด้อ เห็นบ่ค่ะ ถ้าเฮารูดใบรูดหยังเพิ่นออก ตัดแต่งกิ่ง อันนี้คือเฮาที่เฮาตัดแต่งกิ่งนะคะ เฮาตัดแต่งกิ่งเห็นบ่คะ มันก็สิมียอดใหม่ขึ้นมา นี่เฮาตัดแต่งกิ่งเพิ่นไป เห็นบ่น้อ นี่เฮาตัดแต่งกิ่งเพิ่นไปก็สิมียอดใหม่มาค่ะ ยอดใหม่แตกขึ้นมา แล้วยอดใหม่เขาแตกขึ้นมา สักพักเขาก็จะมีดอกจ้า นี่ค่ะ หลังจากเห็นบ่ นี่ฮอยเฮาตัดแต่งกิ่งเพิ่นเนาะค่ะ พอเพิ่นแตกยอดออกมา เพิ่นก็สิมีดอกออกมานำ แล้วเราก็สิเป็นหน่วย เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นอื่นค่ะ ต้นเริ่มสูงขึ้นแล้ว คือถ้าสูงหลายเฮาก็ดูแลลำบาก เฮาต้องตัดแต่งกิ่ง เห็นบ่ค่ะ หลังจากที่เฮาตัดแต่งกิ่ง คือเฮาตัดยอดเพิ่นนี่แหละ ตัดยอด แล้วก็ตรงนี้เป็นผลของการรูดใบ พอถ้าเฮารูดใบ เพิ่นก็สิแตกกิ่งใหม่ โดยที่เฮาบ่ต้องโน้มกิ่งเลยก็ได้ บางคนเพิ่นสะดวกโน้มกิ่ง เพิ่นก็โน้ม แต่อย่างของเฮา เฮาบ่ต้องโน้ม คือเฮาแค่ตัดแต่งกิ่งเพิ่น ตัดยอดเพิ่นนี่ล่ะ แล้วก็รูดใบออก เพิ่นก็สิแตกกิ่งนำจั่งซี้ค่ะ พาไปเบิ่งต้นอื่นนำเนาะ แต่งกิ่ง 2 อาทิตย์ อันนี้ก็พอห่อแล้ว พอห่อแล้ว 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 อันนี้ยังเป็นโซนสีขาวอยู่เด้อค่ะ มืดบ่ อันนี้ก็พอห่อแล้ว